คือบริษัท China Railway Number 10 เนี่ยคุณผู้ชมคะเขามี subcontract ชื่อว่านาย PK นะคะนาย PK เป็นผู้เอางานในการรับเหมาก่อสร้างไปแจกไปจ่ายให้กับผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งก็มีผู้รับเหมาหลายเจ้าที่เข้ามาทำงานให้กับตึกสตงในการก่อสร้างตรงนี้ปรากฏว่ามีประเด็นหนึ่งค่ะที่ยังค้างคาอยู่นั่นก็คือนาย
ค่ะ
PK ไม่ได้จ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาค้างหนี้เนี่ยมูลค่ารวม10 กว่าล้านบาทช่างเบิร์ตเป็นหนึ่งในผู้รับเหมาที่ได้รับผลกระทบนะคะเรียกร้องการทวงหนี้มาตั้งแต่ต้นและวันนี้บอกเลยว่าโอ้เจรจากันหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับเงินสักทีบุกไปถึงกระทรวงยุติธรรมหาแนวทางในการเยียวยาค่ะ ช่างเบิร์ตหรือว่าคุณทิติพงศ์โพธิพรหมนะคะหัวหน้าผู้รับเหมาระบบไฟอาคารสตงที่พังถล่มเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อกระทรวงยุติธรรมเพื่อหารือแนวทางการได้รับเงินเยียวยาจากบริษัทนาย PK จำกัดซึ่งเป็นบริษัท subcontract ของ China Railway Number 10 ที่ค้างค่าจ่ายค่าจ้างผู้รับเหมา 23 รายรวมเป็นเงินมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ช่างเบิร์ตบอกเฉพาะของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้รับเงินค่าตอบแทนประมาณ3.8 ล้านบาทและก่อนหน้านี้ได้มีการเจรจาร่วมกับบริษัทที่เกี่ยวข้องแล้วถึง2ครั้งแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าถึงแนวทางของการจ่ายเงินที่ชัดเจน ช่างเบิร์ตเปิดเผยว่า วันนี้ตนเองนำเอกสารซึ่งบริษัทนาย PK จำกัดได้เซ็นยอมรับสภาพหนี้ซึ่งมีมูลค่ารวมกันกว่า 10 ล้านบาทโดยมีผู้รับเหมาอีก 23 เจ้าร่วมลงนามมายื่นให้กับกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอความช่วยเหลือและพยายามที่จะทวงถามเงินจำนวนดังกล่าวกับบริษัทที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากที่ผ่านมากลุ่มผู้รับเหมาได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก และนอกเหนือจาก 23 เจ้านะคะที่ทางนาย PK เขาเซ็นยอมรับสภาพหนี้ช่างเบิร์ตบอกเลยนะจริงๆยังมีกลุ่มผู้รับเหมาอีก 7-8 เจ้าที่นาย PK จำกัดค่ะ ปฏิเสธที่จะจ่ายค่าจ้างให้มูลค่ากว่า 5 ล้านบาทโดยอ้างว่างานที่ได้รับไม่เรียบร้อย ยังมีส่วนที่ช่างเบิร์ตเนี่ยเขาพูดถึงนะคะเขาบอกว่าผู้รับเหมาทุกคนตอนมารับงาน ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ทำไว้กับนาย PK นะคะมารับเหมาก่อสร้างด้วยความไว้วางใจคิดกันว่าโอ้โหรับงานระดับการก่อสร้างตึกสตงใครจะคิดว่าผู้จ้างจะไม่จ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาแบบนี้ ด้านนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าหลังจากนี้จะนำข้อมูลและเอกสารทั้งหมดไปหารือกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มผู้รับเหมาทั้งหมดต่อไปค่ะ